ไป
โอเคพร้อมนะคะ
พร้อมสิครับ
อ่ะเริ่มเลย สวัสดีค่ะยังไงบ้างคะตอนนี้คุณโบเขากลับมาเมืองไทยแล้ว
เมืองไทยมีโบ
เออ
เออ
เมลดาแล้ว
เมืองไทยมีโบแล้ว
ผมก็มีอยู่แล้ว
เออ
เออ
อันนี้คืออะไรขิง เออ
<laughs> ครับผมก็กลับมาแล้วครับผม
เออ
เออ
คือเราโล่งใจไหมเพราะว่าเราไม่ต้องแกล้งหรือว่าโกหกเขาอีกแล้วว่าต้องบินไปหาเขา
เออ
ครั้งเดียวเองแหม
เออ
เออก็ ทำไมอ่ะ
เออ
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 ใกล้เช้าเหรอ
เออ
เออ ไม่แต่เขาระแวงไงโบเขาบอกว่าเขาระแวงไงว่าแบบอุ๊ยถ้าเรื่องนี้เขาแบบเนียนมากอะไรเงี้ยเขากลัวเรื่องอื่นแบบ
นิดนึง เออ
คือผมไม่ได้เป็นคนโกหกเก่ง
เออ
เออ
ผมเป็นคนวางแผนเก่งใช้คำนี้
เออ
เออคือจะบอกว่าไม่ได้โกหกแต่วางแผน
เออ ใช่ผมตั้งแต่
เออ
คบกันแรกๆผมก็บอกเขาตลอดว่าพี่แบบชอบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รอบเนี้ยเซอร์ไพรส์สุดตั้งแต่รู้จักกันมา
เออ
ผมเองก็แบบตื่นเต้นมากเหมือนกัน
แล้วยังไง
โบจับได้ไหมคะ
แต่ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ยังไงนะฮะ
เออ เออ
เข้า YouTube ครับผม Alexi Official นะครับผม คลิปล่าสุด
เออ
เออ
เขาจับโป๊ะเราได้ไหมหรือว่าเก่ง
ไม่ได้เลย
เออ
จำไม่ได้เลยเพราะว่า ช่วงนั้นน่ะคือเป็นช่วงที่เล็กถ่ายหนังหนักมากด้วยครับผมเราก็จะแบบ
อ่า
ไม่ค่อยได้เข้ามาคุยในไลน์ถ้าคุยกันทีก็โทรเลยอะไรเงี้ย
อืม
วันนั้นก็เลยแบบ ช่วงนี้พอดีเราถ่ายหนังหนักพอดีก็เลยใช้คิดนานมาก
อืม เออ
จะทำยังไงดีช่วงที่อยู่บนเครื่องบินน่ะมัน10 กว่าชั่วโมงนะ
ให้มันเนียนเออ เออแล้วมันหายมัน
แล้วเราหาย
เออ
ไม่คุยอ่ะเออ
ไปอ่ะ
เออ
จะหายไปไหน
เออ
อืม
เราก็เลยแบบ
แล้วบอกเขาว่าอะไร
คิดอยู่นานเหมือนกัน
เออ
มีการถ่ายรูปเก็บ
บอ
บอกเขาว่า
ไว้ด้วย
กว่า
เออ
ถ่ายหนังโต้รุ่ง
อ่าแล้วเขาก็เชื่อด้วยเพราะว่ามันจริง
เพราะว่าโบเคย ประสบการณ์อะไรเหล่านี้มาก่อนเพราะว่าเคยถ่ายหนังแบบตั้งแต่แบบนัดคิวนัดเย็น
อ่า อ่า
ไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยเขาเคยเจอมาก่อนเขาก็เลยแบบอ๋อไม่อะไร
ถึงเช้าอีกวัน
เข้าใจ
เห็นเข้าใจอยู่เป็นหนังผีอะไรเงี้ย
เออ เออ
เพราะผมถ่ายหนังผีอยู่ไง
เออ
อืม
นั่นแหละครับ
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยด
ผ่านไปีได้ด้วยดีครับผม happy มากตอนนี้น้องกลับมาก็ลุยงานต่อ
อืมเขาได้รีวิวให้ฟังไหมคะ2 เดือนที่ผ่านไปที่ไปมาแบบเป็นยังไงบ้างเจออะไรยังไง
จอย
ก็ไม่ถึงกับได้รีวิวอะไรขนาดนั้นเพราะว่า
จอยไหม
โทษทีส่วนตัวก็แบบคุยกันทุกวัน
เออ
เออไม่อวดเนาะ
ก็เลยไม่ได้แบบ
มันยังไง
ไม่อวด
โอเค
มันยังไง
ไม่ได้แบบมีมาต้องมานั่งรีวิวเพราะคุยอัปเดตทุกวันอยู่แล้ว
เออ
เออก็คือเหมือนไม่ได้หายไปอะเนาะเออแบบว่าลอนดอนแค่ปากซอยมันคือเรื่องจริงนะคะ
อืม
ไม่หรอกครับก็
เออ
เออ
เรียกว่ามันก็ธรรมดาคน
เออ
คบกันเราก็ต้องถามไถ่สารทุกข์สุขยิ่งอยู่ไกลยิ่งต้องอยากรู้
เออ เออ
อืม
เรื่องที่แบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ก็ ตำนานลอนดอนแค่ปากซอยมันทำให้แบบอยากมีอาเล็กเป็นของตัวเองเออ
เออ
อ๋อหมด
เออ
ชาวเน็ตเขาบอก
สิทธิ์จ้ะ
ไม่ หมดสิทธิ์เหรอจ๊ะเออ
ไม่มันไม่คือเราแค
เอ่อ
ทุกอย่าง มันพอเหมาะพอเจาะเฉยๆครับผมเราเองก็บังเอิญว่างด้วยแล้วเราแบบ
อ่า
ผมว่า มีอีกหลายๆคนครับผมหาไม่
เออ
ยังหากันไม่เจอเฉยๆ
คิดยังไงกับแฮชแท็กกับตอนนั้นที่ว่าวาสนาของโบ
เออ วาสนาเล็ก
ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่า เอ๊ะเมื่อกี้คิดเอ๊ะจะพูดอะไรวะ
คิดอยู่คิดอยู่จะพูดอะไรจะพูดอะไร
เมื่อกี้ได้คำหมดแล้วนะจู่ๆก็หายอ่ะ
เออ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 ละ
วาสนาโบหรือวาสนาเล็ก เออ เอา
เขาคู่ควรครับ
เ
เออ
ผม
ออ
คู่ควร
เออแล้วเราก็คู่ควรไหม
รับ ครับผม ไม่รู้ ก็พยายามให้คู่ควรอยู่
เออแต่เหมือนกับว่าช่วงหลังๆเราก็เป็นอย่างนี้แหละธรรมชาติเนาะของเรา
ใช่พวกเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมไม่
อืม
ได้แบบมี
อืม
ไม่ได้มามีกฎหรือว่ามีแบบ ตั้งข้อจำกัดว่าจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้ห้ามไปโน่นห้ามไปเราก็
เออ
อยู่กรุงเทพหรืออยู่ไทยเราก็ไปไหนมาไหนใครๆเจอตลอดอยู่แล้วเราเป็นแบบ ค่อนข้างเป็นคู่ที่
ธรรมชาติมาก
คือโชคดี
อืม
ที่เราได้เจอเขาเราเองก่อนหน้าเจอเขาเราเองก็ สบายๆของเราออกไปไหนมาไหนของเราเอง
อ่า
พอเจอเขาเขาเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันพี่ไปไหนหนูพร้อมไปด้วยมันก็แบบเลยสบายแล้วก็เข้ากันได้ดีครับผม
อืม
ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาถือว่าเร็วหรือนานสำหรับความรู้สึกของอาเล็ก
เออ
นานมาก
เหมือนไม่ได้ห่างหรอ
นานมากเลยใช่ไหม
นานมากคือมันด้วยความที่เรา เป็นช่วงที่ทำงานหนักด้วยครับเข้าใจไหมเวลาทำงานหนักเวลามันก็ผ่านไปช้า
อ่าอ่า
อยู่แล้ว
อืม
แล้ว
แต่
แล้วคือ โบไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแบบมันเหมือนมันไม่มีวันพักไม่มีวันได้แบบ
เออ รีแลกซ์
ได้ทิ้งตัวหรือว่าได้อะไรมันก็เลยรู้สึกนานมาก หลายๆองค์ประกอบ
ถ้าเกิดว่าอนาคตโบบอกจะบอกว่าอยากจะไป
ไปเรียนอีกเออ
เรียนต่ออีก
เออ
ไปเรียนด้วย
อาจจะเป็นเพื่อเป็น
ไปด้วยเลย
อะไรจะไปด้วยเลยเหรอเออ
ไปด้วยใช่
คือมันแบบว่าห่างกันแล้วมันใจจะขาด
มันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะมันมีความรู้สึกว่าแบบ
เออ
เขาวหน้าไม่ให้ไปเรียนแล้วอะไม่ไหวอะ
โอ้โห
เออ
แบบเนี้ย
เออ
ไม่งั้นพี่ต้องไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่เพื่ออนาคตนะหมายถึงว่าอนาคต
เออ
เออ
เพื่ออนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตของเขา
อนาคตของเรา
อนาคตถ้าขอจะไปเรียนต่อแบบ
ก็
อืม
4 เดือน 6 เดือน
เราก็ไปเรียนด้วยไง
เอาตามไปเลย
ก็เพื่อ
เรา
เหรอ
อนาคต
จะได้มีอนาคตด้วย
ก็
เออคือยังไง
ก็คือว่า ไปด้วยกันเลย
เออ
เออถ้า
ก็คือว่าเราจะไม่หยุดเติมโบ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออ
มีอะไรป่ะ
เออ
เออ มา มันจะได้หลายมีมแล้วนะวันนี้
เออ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 
เออก็คือถ้าเขาขอไปอีกสัก6
โอ้
เดือนปีหนึ่งนี่คือไม่ได้ละต้องไปด้วย
อืมต้องตาม
อันนั้นน่ะคนที่จะไม่อนุญาตไม่ใช่ผม
อ่า
จะเป็นคนอื่นๆรอบตัวมากกว่าผู้
อืม อ่า
เออ
จัดการ
อ๋อเพราะมีงานอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับผม
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบโบไปอยู่ที่นู่นแล้วเจอคนไทยที่นู่นทักทายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เออ
ค่ะว่าแบบ มา2 เดือนพูดภาษาได้หรือยังพี่อยู่4
อืม
ปีแล้วยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้ได้เห็นข่าว
ครับ
เอออันนี้เขามาปรึกษาเราไหมเออ
ไหมคะแบบ เขาคุยกับพี่ฝนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคือมันก็มีคนแบบ ด้วยความที่มันมีการแบบ ใน TikTok หรืออะไรเงี้ยเขาเอาไปพูดกันแบบไปพูดว่าแบบโบโอ้ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกมั้งเจอแต่คนไทยอะไรเงี้ยแต่จริงๆจริงๆคือต้องผมต้องออกมาปกป้องโบก่อนว่า
อื ม
อืม
พูดได้แบบผมแบบประทับใจมากๆเลยพูด
อืม
พัฒนาขึ้นแบบผมประทับใจมากๆ
เออ skill เขาเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
คือแบบ ถึงแม้ว่าในโลกโซเชียลเขาอาจจะดูได้เจอคนไทยเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตเขาที่ไม่ได้อยู่ในโซเชียลก็คืออยู่แต่กับ
อืม
ฝรั่ง
ชาวต่างชาติ
อ่า
อืม
ที่ไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้โบก็คือสื่อก็คือแบบ สื่อสารได้ พัฒนาขึ้นเยอะมากคือจนผมรู้สึกแบบภูมิใจเป็นเหมือนเป็นพ่อภูมิใจลูกเรียนเก่ง
เออ เออ
น้องรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาทักมันเป็นเชิงแซวหรือว่าเชิงแบบแซะอะไรหรือเปล่าตอนที่มาเล่าให้ฟัง
ผมว่าก็มีทุกแบบแหละครับแต่ว่าก็เนี่ยเขาเก่งขึ้นเยอะ
เออ ใจอะเนาะ
ภูมิใจพ่อภูมิใจในตัวหนูมากลูก
มีแบบว่าให้เขาลองสอนบ้างไหม
ฮะ
ลองให้เขาลองสอนบ้างไหม
เออ speak
test ภาษาอะไรเงี้ย
Conversation กันอะไรเงี้ย
เขาเออเขากลับมาเขา
เออ
speak อะไรบ่อยสุดอ่ะ
เออ
อันนี้
บอกรัก
Honey baby love you
บอกรัก I love you
อ๋อพอดีไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาบอกในนี้ครับ
เออเพราะตรงนี้มีแต่โบไงตรงนี้มีแต่โบ
เออ เออ มีโบหนึ่งโบสองนะ
เออโบ
อ๋อเหรอ
โบจอยนะ
สามเออ
มีโบท็อกไหม
โบราณก็มีนะ
โบราณก็มีเยอะอยู่
เออ เดี๋ยวดูก่อนใครโบท็อก
เออมีแต่
โอ้
ไม่มี
โบราณตรงนี้มีแต่โบราณเออ
เออครับผม
แต่ก็เรียกว่าคือเขาก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมภาษาที่เขาไปเรียนมา เออ
ใช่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 
มันก็โอเคเนาะถือว่าเราก็
คือเรียกว่าการไป อังกฤษของโบคือนอกจากไปเรียนภาษาแล้วเรียกว่าเป็นการไป เพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้ตัวเองด้วย ครับผมก็ถือเรียกว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ดีดีครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องที่แบบได้แบบ เรียกไม่เคยเลยนะ
อ่า
อืม
ที่ได้ออกไปใช้ชีวิตแบบ ในที่ที่ ไม่มีใครเลยไม่มีคนรู้จักเลยอะไรเงี้ย
อ่าแค่เรา
ก็ถือว่าโตเรียกว่าน้องก็โตขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาเรื่องภาษาอย่างที่เขาหวังไว้ด้วย
อ่า
เพิ่งผ่านวันเกิดมา
ครับ
มีของขวัญพิเศษจากโบไหมคะ
เอ๊ะ ทำไมเงียบอ่ะ มันคิดนานอ่ะ
ฮะ
อันนี้ชาวเน็ตฝากถาม
เออ
เออ ตอบว่าไงดีอ่ะ
เออ
เฮ้ยมีอ้ำอึ้ง
มีหรือเปล่า
เอ
เออ
สงสัยสงสัยกันใหญ่
อเออเออ
ทำไมคิดนานจังอ่ะ
เลย
จะได้บอกว่ามีหรือไม่มีของขวัญวันเกิด
เออ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาวันนี้
เอาเหรอ
อ้าย
ยังไม่ใช่
เอาเหรอ
ของเพิ่งมาของเพิ่งมาน้องบอกของมาช้านิดนึงอะไรอย่างนี้ก็
อ๋อ
เออ
เลยเพิ่งวันนี้เดี๋ยวเจอกันพอดีก็เลยเดี๋ยวได้วันนี้
ต้อง pre-order เหรอคะของต้อง
เขาสั่ง
ถามโบเนาะเลยยังไม่ได้
แบบยังไง
เอ
อ่า
อ๋อแต่รู้ไหมคะว่าเป็น
อ
อืม
อะไร
ยังไม่รู้
เออ
ไม่รู้
ไงเออ
อ๋อเหรอ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เขา
เขาถามเราไหมว่าเราอยากได้อะไรอะไร
ก็มีถาม
อืม
พี่บอกพี่ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วตอนนี้
ต้องการแค่
ต้องการแค่
ต้องตอบด้วยเหรอ
เออ
ต้องการแค่ ต้องตอบกันนิดนึงน่ะเออ
อืม แต่คือเขาก็มีเตรียมของให้แต่ยังไม่ได้แค่นั้น
เออ
ใช่เขาก็แบบขอโทษตั้งแต่วันเกิดเลยว่าแบบพี่หนูขอโทษนะของขวัญพี่ยังมาไม่ถึง
อ่าฮะ
อ๋อ
อื ม
สงสัยจะ import มาหรือเปล่า
เออแต่
เออ
เราจะอวดไหมเราอวดปะ
ไม่ใช่หรอก
ของ
ฮะ
เราจะอวดไหม
แรงของแรง
ฮะ
เราจะอวดไหม
จะอวดให้เห็นไหม
เออแบบได้ปุ๊บลงปั๊บเลยอ่ะจะได้ทำข่าวทีเดียวเลย
ของขวัญนะของขวัญ
บีเลตบีเลตบีเลต
ตอนเย็น จะได้รอ
เออบีเลต birthday จะได้มีภาพ
จะได้รอจะได้หาภาพ
เออจะได้รอ
insert ไปเลย
ให้พี่ๆลำบากกันนิดนึงแล้ว
เออ
เออ
กัน
ก็คือไม่อวด
เออ ไม่อวด
อ้าวเหรอ
อย่าให้เห็นนะ
เออ
ผม
เออแต่ก็
<laughs> ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรครับผมแต่น้องก็มีให้อยู่แล้ว
อืม เรามีอะไรในใจไหมคิดไว้ในใจว่านี่ต้องเป็นของขวัญวันเกิดเราหรือก็ชอบแบบทุกอย่าง
เออ เดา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 เออ
ซอกแซกอ่ะ
ก็นิดนึง
ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นครับผม
เออ
เราคือ เข้าใจเลยว่าแบบพอถึงวัยหนึ่งอ่ะ เราจะเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกแบบเฉยๆกับวันเกิดตัวเองหรือว่าแบบ คือแต่คือคนที่แบบเขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรให้เราในวันเกิดเราดีใจนะแต่แบบตัวเราเองอ่ะไม่ได้หวังว่าแบบ เฮ้ยจะต้องมีคนมา happy birthday เยอะๆจะต้องมีของขวัญเยอะๆเรา แก่แล้วอ่ะ
อ่า
แล้วเขาไม่มี spoil หรอว่าเล็กชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็ซอกแซกอีกคนเหรอ
เราก็อยากมันก็จะเขียน
ผมยังไม่รู้
อันนี้ชิ้นเดียวในโลกนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้เลย
สั่งทำหรือเปล่า
น่าจะสั่งทำก็น่ามีชิ้นเดียว
แต่วันนี้น่าจะได้เห็น
ทางโซเชียล
เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันยังเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น
ถ้าสมมติว่าโบติดตลกอะพีเก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ย
เก็บเงินไป
เก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทาง
มันจะมีไหมเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่น่ามีนะ
เคยมีอะไรแบบนั้นนะ
มันไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามีไม่น่ามี
ก็รอลุ้นรอลุ้นเอา
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอเจอโบแล้วกันนะ
ครับรอเจอโบ
แอบเจอโบนะคะเขาไปตึกแกรมมี่ทำไมอะ